สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ จอดป้ายสถานีข่าววันนี้ มาพูดถึงเรื่องของบทบาทของนักการเมืองหญิง ในสภาผู้แทนราษฎรของไทยสักนิดหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนักการเมืองหญิงของบ้านเราเนี่ยมีค่อนข้างน้อยเหลือเกิน เป็นเพราะเหตุผลใด เป็นเพราะสาเหตุอะไรที่ทำให้นักการเมืองที่เป็นผู้หญิง มีจำนวนไม่มากไปติดตามได้ในช่วงจอดป้ายสถานีข่าวครับ ในอดีตหากพูดถึงเรื่องการเมืองการปกครอง คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นเรื่องของผู้ชายมากกว่าผู้หญิง เนื่องจากมีความคิดว่าผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอ อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน และไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงออกทางความคิดเห็นในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการเมืองที่ผ่านมาบทบาททางการเมืองจึงถูกผูกขาดอยู่ที่ผู้ชายมาโดยตลอด ซึ่งทำให้สังคมเกิดความไม่เท่าเทียมกัน แต่ในปัจจุบันสังคมได้มีการเปลี่ยนแปลง ผู้หญิงได้เข้ามามีบทบาททางการเมืองมากขึ้น มีส่วนช่วยและส่งเสริมการบริหารประเทศ นำความรู้ความสามารถมาพัฒนาประเทศให้มีความโปร่งใส และนำไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่ยั่งยืน จากการที่สังคมเปลี่ยนไป ได้เกิดการยอมรับในสิทธิของผู้หญิงมากขึ้น อาทิเช่นในบางประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงค่านิยม และยอมรับความเท่าเทียมของผู้หญิงมากขึ้น ประเทศที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้มีส่วนร่วมกับการเมือง คือประเทศศรีลังกา มีการเปิดโอกาสให้มีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของโลกในปี 2504 ต่อจากนั้นในหลายประเทศก็มีการเพิ่มจำนวนของสสหญิง และผู้นำประเทศเป็นผู้หญิงอีกหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย จากปรากฏการณ์ดังกล่าว ถือว่าเป็นแรงผลักดันให้ประเทศอื่นๆ พยายามเรียกร้องความเท่าเทียมกันทางการเมืองของผู้หญิง สำหรับประเทศที่พัฒนาแล้ว และถือว่าเป็นประเทศที่อนุรักษ์นิยมสุดกู อย่างประเทศคูเวตนั้น เดิมทีได้มีการเรียกร้องต้องการให้ผู้หญิงมีบทบาททางการเมือง เท่าเทียมผู้ชาย และถือเป็นผลสำเร็จเมื่อไม่นานมานี้ เนื่องจากประเทศคูเวตได้เปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้ขึ้นเวทีทางการเมือง เคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้ชาย และมีสิทธิ์เท่าผู้ชายในการลงสมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อีกด้วย ไม่เพียงแต่ประเทศที่พัฒนาแล้วเท่านั้นที่ผู้หญิงมีส่วนร่วมทางการเมือง แต่ประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างประเทศมาเลเซีย ได้เปิดโอกาสให้ผู้หญิงดำรงตำแหน่งในระดับสูงทางการเมือง หรือประเทศชิลีที่สถานภาพทางสังคมของผู้หญิง มีความคล้ายคลึงกับประเทศไทยนั้น ก็ได้มีการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงดำรงตำแหน่งสูงสุดของประเทศเช่นเดียวกัน เมื่อประเทศต่างๆทั่วโลก เริ่มเปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้มีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการให้ผู้หญิงดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมือง อาทิเช่น นายกรัฐมนตรี หรือประธานาธิบดี ตลอดจนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆรวมทั้งให้อำนาจผู้หญิงในการตัดสินใจเรื่องการบริหารประเทศย่อมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการให้ผู้หญิงมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกับผู้ชาย สำหรับประเทศไทยนั้นการที่สังคมเปิดกว้างมากขึ้นส่งผลให้บทบาทของผู้หญิงได้รับการยอมรับมากกว่าเดิมแต่ผู้หญิงก็ยังถือว่ามีบทบาททางการเมืองค่อนข้างน้อย เนื่องจากสังคมยังไม่เปิดโอกาสยังไม่เปิดบทบาทให้กับผู้หญิงอย่างเต็มที่เนื่องจากผู้หญิงยังเข้าสู่ถนนการเมือง ยังมีจำนวนไม่มาก โดยจะเห็นได้จากในสภาผู้แทนราษฎร ยังมีนักการเมืองหญิงอยู่น้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับนักการเมืองทั้งหมด ที่มีจำนวนสสในสภาถึง 475 คนแต่มีผู้หญิงเพียง 62 คนเท่านั้น โดยพรรคการเมืองที่มีผู้หญิงมากที่สุดคงหนีไม่พ้นพรรคเพื่อไทย นางสุนีเหลืองวิจิตรเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าปัจจุบันผู้หญิงที่หันมาเล่นการเมืองเป็นสิ่งที่ดีเพราะในปัจจุบันการเมืองมีปัญหามากมายถ้าผู้หญิงได้มาทำงานทางการเมืองจะทำให้เกิดมุมมองใหม่ๆ โดยย้ำว่าวันนี้ผู้หญิงมีสิทธิค่อนข้างจะเท่าเทียมกับผู้ชาย
คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วปัญหาทางการเมืองเนี่ย มันก็มีทั้งปัญหามากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราได้ตัวแทนที่เป็นนักการเมืองผู้หญิง ก็จะทำให้มีอีกมุมหนึ่งของผู้หญิงที่จะได้ไปช่วยเหลืองานทางด้านสังคมงานของผู้หญิง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงเราในทุกวันนี้ก็ สิทธิค่อนข้างจะเท่าเทียมกับชาย แล้วในบางเรื่องเนี่ย ผู้หญิงจะทำได้ค่อนข้าง ทำได้ค่อนข้างเรียบร้อยทำได้ดีพอสมควร
นางสุนีกล่าวว่าการที่นักการเมืองหญิงมีน้อยเนื่องจากการเมืองเป็นงานหนัก และต้องเสียสละ ซึ่งหลายคนอาจยังไม่พร้อมกับการทำงานทางการเมือง
เพราะนั้นแต่ว่าที่นักการเมืองหญิงยังน้อยเนี่ยอย่างที่เรียนในเบื้องต้นว่า1เป็นงานที่เสียสละ2เป็นงานที่ต้องทุ่มเทเป็นงานที่เหนื่อยพอสมควรแทบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ฉะนั้นเนี่ยคนที่จะมาทำงานการเมืองตรงนี้ได้นั้นต้องเป็นคนที่ทุ่มเทจริงๆแล้วก็เสียสละจริงๆก็อาจจะทำให้ผู้หญิงหลายคนที่เขามีครอบครัวแล้วหรือว่ายังไม่มีครอบครัวเนี่ย อาจจะไม่พร้อมหรือไม่สะดวกในเรื่องของการทำงานการเมืองนะคะ
ทางด้านนางบุญรื่นศรีทเรศ สสกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงเรื่องหลายประเทศมีนายกรัฐมนตรีหญิงแล้วนั้น สำหรับประเทศไทยมีมุมมองว่า เรื่องดังกล่าวถือว่าเร็วไปสำหรับประเทศไทยถึงแม้ว่าประเทศไทยจะเป็นประชาธิปไตยแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบดังนั้นจึงอยากเรียกร้องให้ผู้หญิงมีสิทธิและเสรีภาพทางประชาธิปไตยให้มากกว่าเดิม
พัฒนาทางด้านการเมืองไปเร็วกว่าเรา แล้วก็มีศักยภาพดีกว่าเรา แต่เราก็เป็นประเทศที่ถือว่าเป็นประชาธิปไตย แต่ที่เราก็ทราบอยู่ว่ามันไม่ค่อยจะ สมบูรณ์แบบเต็มใบสักเท่าไหร่นะคะแต่เราก็ ดิ้นรนต่อสู้ เพื่อให้เกิด มีสิทธิเสรีภาพทางประชาธิปไตยให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย ดิฉันก็คิดว่า มันน่าจะมีความสามารถเท่าเทียมชายนะคะ อนาคตต่อไปมันอาจจะมีก็ได้นะคะเพราะว่า หลายๆอย่างเราก็ได้เป็นแล้วนะคะอย่างรัฐมนตรีหญิง อย่างนี้ก็มีแล้วนะคะแต่เราขาดผู้นำที่เป็นนายกแค่นั้นเองนะคะในส่วน ของ ลดหลั่นกันลงมาเราก็สามารถเป็นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นระดับท้องถิ่นระดับจังหวัดระดับชาติ นอกจากตำแหน่งสูงสุดที่เรายังไม่ ได้สัมผัสแค่นั้นเองค่ะ
นางบุญรื่นได้กล่าวว่าสัดส่วนนักการเมืองหญิงในสภาน่าจะให้ผู้หญิงเข้ามาทำงานในสภามากกว่านี้แต่จำนวนสัดส่วนเท่าไหร่นั้นไม่สามารถระบุได้แต่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญชายกับหญิงมีความเท่าเทียมกันซึ่งถ้าทุกคนร่วมมือกันพัฒนาศักยภาพของผู้หญิง ก็สามารถที่จะสู้กับประเทศอื่นๆได้
ทำยังไงเราถึงจะ ได้เข้ามาเยอะกว่านี้ แต่ คือเราความคิดหลายๆอย่างเราก็ยังบอกว่า มันน่าจะมีสัดส่วนของผู้หญิงเท่านั้นเท่านั้นในกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ความสามารถของผู้หญิงผู้ชายความจริงมันก็เท่ากันอยู่ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะแต่ มันอาจจะเป็นความนิยม ค่ะของ ผู้ที่จะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งก็ได้นะคะ อันนี้ก็ทำให้เรา ยังมีสัดส่วนน้อยอยู่นะคะถ้าเราร่วมมือกัน พัฒนาศักยภาพของผู้หญิงให้มากขึ้นกว่านี้ก็คงจะสู้ได้อะค่ะ
ในหลายประเทศมีการให้เกียรติผู้หญิงดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญกันมาแล้วอย่างนายกรัฐมนตรีหญิงประธานาธิบดีผู้หญิงซึ่งถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถบ่งบอกได้ว่าประเทศนั้นมีการยอมรับในบทบาทผู้หญิงมากหรือน้อยเพียงไร รวมทั้งยอมรับในศักยภาพความสามารถของผู้หญิง ในการบริหารบ้านเมือง ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ประเทศไทยจะมีการยอมรับในตัวผู้หญิงเช่นกับชาติอื่นๆที่พัฒนาแล้ว และให้ผู้หญิงได้แสดงความเห็นทางการเมืองอย่างเต็มที่ ให้ผู้หญิงได้มีสิทธิและเสรีภาพต่างๆเท่าเทียมผู้ชาย โดยไม่มีการกีดกันว่าผู้หญิงนั้นเป็นเพศที่อ่อนแอกว่าผู้ชาย การได้นักการเมืองที่เป็นผู้หญิงเข้ามาในสภามากๆนะครับ ก็อาจจะเป็นผลดีเพื่อให้เกิดมุมมองที่แตกต่างออกไป เพราะที่ผ่านมาเรามีนักการเมืองที่เป็นผู้ชายเนี่ยมากแล้วครับ วันนี้มาสนับสนุนให้ผู้หญิงมาเป็นนักการเมือง ให้ผู้หญิงมาเป็นนักบริหารและให้ผู้หญิงมาช่วยแก้ไขปัญหา ความแตกแยกความไม่ปลองดองกันในวันนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ